คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเห็นภาพพร้อมกันแล้วพูดออกมาดังๆเลยนะมา
สีนี้ครับ
ปากกาครับ
อ่า
เอ่อพีระมิดอ่า
อ่า
เอ่อเปลยวน
เปยวน
เอ่อมังคุด
อ่าไม่ใช่ลำพุดนะฮะ
เอ่อเอ่อโลมา
โลมาครับ
ดอกไม้ครับผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ดอกไม้ครับ
ดอกไม้ อ่าครับ
เอ่อจอมปลวก
จอมปลวก
เอ่อแก้วใสนี่ต้องบอกใสด้วย
อ๋อมีใสด้วยนะฮะโอเค
เอ่อกระบองเพชร
ครับ
เอ่อเอ่อเรียกอะไรวะคราดคราดเออแม่
อ่าโอเคครับก็ได้ครบทั้งสิบรูปเลยนะครับ
ควรจะต้องทำได้สักเท่าไหร่ถึงจะคิดว่าเออมันไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
จริงๆเนี่ยเรามีแบบทดสอบที่มาตรฐานนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบรูปเลยครับ
ครับ โอ้สามสิบรูปยาวกว่านี้
แล้วให้ให้ให้บอกไปเรื่อยๆคุณได้ยี่สิบสามรูปขึ้นไปครับเป็นต้นนะครับแต่อันนี้อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับคือขึ้นอยู่กับอายุการศึกษาด้วยครับ
อืม
ครับ
อ๋อครับแต่เวลาไปหาคุณหมอเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการทดสอบเฉพาะอย่างนี้เท่านั้น
ใช่ครับการทดสอบทางด้านการรู้คิดของสมองเนี่ยมีหลายด้านมากนะครับซึ่งเราการทดสอบเนี่ยต้องทำเป็นหลายๆการทดสอบนะครับให้คุณหมอได้ประเมินทีละด้านทีละด้านไปครับ
อืม